สวัสดีครับ ผมนายอิสรภาพ เขียวมณี เลขที่ สิบห้า ครับ วันนี้เราจะมาทำโจทย์ ฟังก์ชันและสมการเชิงเส้นนะครับผม นี่นะครับผม กำหนดให้กราฟในสมการในข้อใดที่เป็นไปได้ที่จะมีกราฟดังรูปนะครับผม เราต้องดูว่าอันไหนมีโอกาสเป็นเหมือนกราฟดังรูปนะครับ นะครับผม แล้วก็จะค่อยๆทำไปทีละข้อนะครับ นะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผม ผมจะดูทิศทางของกราฟก่อนนะครับ ทิศทางของกราฟเนี่ยไปยังไงนะครับ จากรูปนะครับจะเห็นว่าลดลงครับจากซ้ายลงไปขวานะครับ y เนี่ยโดยที่ y เนี่ยเท่ากับฟังก์ชันก็คือ x นะครับ ดังนั้นกราฟนี้ไม่ใช่ สามเอ็กซ์ เพราะจะเพิ่มขึ้นแสดงว่ากราฟนี้อยู่ในรูปของลบสามนะครับ แสดงว่ากราฟนี้นะครับไม่ใช่ สามเอ็กซ์ แน่นอนครับ ไม่ใช่ สามเอ็กซ์ แน่นอน ไม่ใช่ข้อสามอย่างแน่นอนครับ เพราะอันนี้ เพราะอันนี้มันเพิ่มมันลดลงนะครับผม เพราะงั้นไม่ใช่บวกแน่นอน ขั้นตอนมาครับผมจะดูว่าค่า x เนี่ยเพิ่มขึ้นกราฟเข้าเท่ากับลบ แสดงว่า y เนี่ยเท่ากับลบ แสดงว่า แสดงว่า แสดง แสดงว่ากราฟต้องอยู่ในรูปแบบของ สามลบ x นะครับผม นี่แสดงว่ามันต้องเป็นอันนี้ครับ ไม่ข้อสองกับข้อหนึ่งแน่นอนครับ จะดูว่าเวลาค่า x เพิ่มขึ้นกราฟเข้าไส้เข้าใกล้เส้นไหนจากรูปกราฟเข้าใกล้เส้นตรง y เท่ากับลบ แสดงว่าสมการต้องมีการเลื่อนกราฟลงหนึ่งหน่วยจึงอยู่ในรูปของ สามลบ x จากนั้น จากนั้นนะครับ ตรวจสอบจุดตัดแกนจากรูปนะครับ กราฟผ่านจุดนี้ก็คือกราฟผ่านจุดก็คืออย่างนี้นะครับ กราฟผ่านจุด กำเนิด คือ ศูนย์กับศูนย์นะครับ เมื่อ นำ x เท่ากับ ไป แทนในสมการ ไปแทน ใน สมการ จะ ได้ สามกำลังศูนย์ เท่าเฮ้ย สามกำลังศูนย์ สามกับสาม กำลังศูนย์ลบ หนึ่งเท่ากับ ซึ่ง ตรงกับในกราฟนะครับ ดังนั้นครับ สมการ ที่ตรงกับกราฟ กราฟ คือ y เท่ากับสามลบ x ลบหนึ่งครับ ทำให้ข้อนี้ ตอบห้าครับผม สวัสดีครับ เรามาต่อเลยนะครับผม กำหนดให้ฟังก์ชันเท่ากับ x ลบห้าลบห้าครับ ข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ เราจะเริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะครับ f ลบหกครับ แทนค่านะครับ ลบหก ลบห้า จะไม่ต้องมาแยกเซตกันก่อนครับ ลบห้า เท่ากับโดยที่ลบสิบเอ็ด ลบห้า ลบห้า เท่ากับ สิบเอ็ด ลบห้า เท่ากับหก ซึ่งตรงกับโจทย์นะครับ ข้อนี้ถูกครับ ข้อสอง ข้อสองครับ f ลบห้าครับ มาแทนค่าครับ ลบห้า ลบ ลบห้า ลบ ห้า เท่ากับ ไปที่ลบสิบ ลบห้า เท่ากับสิบ ลบห้า เท่ากับห้าครับ ซึ่งเท่ากับห้าเนี่ย ก็ตรงกับโจทย์ครับผม เพราะ x ลบห้าก็เท่ากับห้า ก็คือตอบถูกครับข้อนี้ ต่อมาครับมาดู ข้อสามครับ ข้อสามเป็น f ศูนย์ แทนค่านะครับ ศูนย์ลบห้า ลบห้าเท่ากับ ลบห้า เท่ากับห้าลบห้า เท่ากับ ศูนย์ ซึ่งตรงกับโจทย์นะครับผม ข้อนี้ถูกครับ สี่ F ห้านะครับ แทนค่าครับ ห้าลบห้า ลบห้าเท่ากับ ศูนย์ ลบห้าเท่ากับลบห้า ข้อนี้ถูกครับ และข้อห้าครับ f หกเท่ากับลบหก f หก มาแทนค่ากันก่อนครับ หกลบห้า ห้าเท่ากับ หนึ่ง ลบห้าเท่ากับหนึ่งลบห้าเท่ากับ ลบสี่ครับ แสดงว่า แต่ว่าโจทย์ข้อห้าเนี่ยคือมันต้องเข้ากับลบหกแต่ว่าอันนี้มันเท่ากับลบสี่นะครับ ไม่ตรงกันครับ ทำให้ข้อนี้ไม่ถูกต้อง สรุปข้อสองนะครับ ตอบ ห้าครับ มา มาครับ ต่อเลยนะครับผม ข้อต่อมานะครับ กำหนดให้ฟังก์ชัน x เท่ากับ x บวกสาม โดยที่ x น้อยกว่าหนึ่งนะครับ สี่ x กำลังสอง โดยที่ x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับ อย่างแรกนะครับผม เราจะกำหนดว่า ถ้าโจทย์มันกำหนดว่า ถ้า x เอ้ย ถ้า f ถ้าฟังก์ชัน ฟังก์ชัน c เนี่ย เท่ากับเก้า แล้ว c มีค่าอยู่เท่าไหร่ ช่องต่อไปครับ จะเริ่มหาจาก f x ก่อนนะครับ ฟังก์ชัน x ก่อนนะครับ เท่ากับ เก้า ก่อน กรณีนี้นะครับผม x น้อยกว่าหนึ่ง จะได้ x บวกสาม เท่ากับเก้า แต่ x เท่ากับหก ไม่ เข้า เงื่อนไข กรณีที่สองนะครับ x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง จะได้ สี่ x กำลังสองเท่ากับเก้า จึงได้ x เท่ากับสามส่วนสองครับ ดังนั้น ฟังก์ชัน c เท่ากับสามส่วนสองครับ ต่อไปเราจะมาหาค่า c ครับ เพราะโจทย์ให้หา c ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ ต่อไปค่า c ถ้า c น้อยกว่าหนึ่ง จะได้ c บวกสาม เท่ากับสามส่วนสอง จึงได้ c เท่ากับลบสามส่วนสอง กรณีต่อไปนะครับ c มากกว่าเท่ากับหนึ่ง ไม่เข้าเงื่อนไขครับ ดังนั้น c เท่ากับสองส่วน เอ้ย ลบสามส่วนสอง อยู่ในช่วง ลบสอง ลบหนึ่ง ลบสอง ลบหนึ่งครับผม ดังนั้นคำตอบก็คือลบสองกับลบหนึ่งครับ นะครับ ต่อนะครับผม โจทย์ข้อนี้นะครับ ให้ x ให้ a นะครับ เท่ากับลบสามถึงสามนะครับ และ r เท่า x กับ y เป็นสมาชิกของ a คูณ b เอ้ย a คูณ a โดยที่ y เท่ากับ x ลบสองครับ ให้โดเมนและเลนจ์ของ r ตามลำดับตามพิจารณาเข้าไปนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ x y เท่ากับ x ลบสอง ลบสาม หนึ่ง สอง เราจะมาแยกเซตก่อนนะครับสอง หนึ่ง ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ที่ศูนย์ ลบสอง หนึ่ง ลบหนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง ดังนั้น R เท่ากับ ลบสาม และหนึ่ง ลบสองศูนย์ ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ศูนย์ สอง กับลบสอง ก็ หนึ่ง ลบหนึ่ง สองศูนย์ สาม กับหนึ่ง ขั้นตอนที่สองนะครับ หาโดเมนและเลนจ์นะครับ นี่คือขั้นตอนการหา R R เสร็จไปแล้วนะครับ ต่อไปหาโดเมนและเลนจ์นะครับ โดเมนและเลนจ์ก็คือ R เท่ากับ โดเมนนะครับ ลบสามลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองสาม เลนจ์นะครับ ลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ ไปข้อสามนะครับ พิจารณาแต่ละข้อนะครับ เราได้ทั้งหมดมาแล้ว ข้อแรกเป็น r ลบหนึ่งเป็นฟังก์ชัน ต้องดูครับว่าค่า y เนี่ยซ้ำไหมนะ ดูครับ ดู ว่าค่า ซ้ำไหม เมื่อกลับความสัมพันธ์จะมีค่าจับ มีค่าเดียวจับคู่กันหลายค่า ดังนั้น R ลบหนึ่ง ไม่เป็นครับ ไปมาดูข้อสองครับ ขอไข่ครับ จำนวน สมาชิก ของ R R intersect กับ R ลบหนึ่ง เท่ากับสาม X กับ Y เป็นสมาชิกของ R และ Y กับ X เท่ากับ R ดังนั้น ข้อนี้ถูกครับ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ ตอบ ข้อขอไข่ครับ ถูกข้อเดียวครับ